วันนี้ผมก็ทำการพานานาไปเดทไปจีบนะครับผม ดูรถที่ผมมารับ เฮ้เฮ้
เปิดมาทำไมอ่ะ อายเขา
ปิดก็ได้อะ เรือยอชต์หรูๆอะไรเงี้ยชอบไหม ตอนนี้พี่ยังหาที่เช็คอินเรือไม่ได้เลย แต่พี่หาที่เช็คอินใจได้แล้ว แต่พี่หาที่เช็คอินใจได้แล้ว นานากินเจไหม
ไม่
แต่นานากินใจนะ หลังจากที่ทุกคน request กันมาเยอะนะครับ วันนี้ผมก็ทำการพานานาไปเดทไปจีบนะครับผม จะเดทแบบหรูๆเลยอะแบบนั่งเรือยอชต์อะไรเงี้ย นานาไม่รู้นะว่าผมจะพาไปเดทเนี่ย แต่เหมือนเคยเห็นว่านานาจะไม่ชอบอะไรหรูๆนะ แล้วดู ดูรถที่ผมมารับปัง เฮ้เฮ้ แล้วดูแต่งตัว เฮ้ เกินครับน้องๆ ก็เดี๋ยวเราไปรับนานากัน น่าจะกำลังงงว่ารถใคร เดี๋ยวดิขึ้นรถมา
รถสวยจังเลย เอ้า
เอา
So you think you were right?
อืม
กดจะมาได้เดี๋ยวรอตั้งนาน
ได้อีกคันด้วย
ครับ
เปิดประทุนด้วยนะ
รอจัง
ไม่ชอบอ่ะ
เปิดมาทำไมอ่ะ อายเขา
งั้นปิดเลยนะ
จะเปิดทำไม เปิดมันได้เลย
ปิดเลยอ่ะ
ปิดดิ
ปิดก็ได้อ่ะ ปิดก็ได้อ่ะ ไม่มีทีมงานเลยวันนี้ ทีมงานไปถ่ายคลิปอื่นหมดเลยเดี๋ยวพี่ดำกับนานาสองคนนั่นแหละนานาชอบไหมชอบแบบว่า นั่งรถซุปเปอร์คาร์แล้วคนมองอะไรเงี้ยชอบไหม
ไม่อายเขา มันเป็นเขินๆยังไงไม่รู้ แต่ว่าชอบที่มันแบบขี่เร็ว หนูชอบแบบว่าขี่รถเร็วๆอ่ะ
ไม่ชอบเป็นคนพิเศษอ่ะ
ก็ชอบแล้วก็อยากเป็นด้วย ชอบแล้วก็อยากเป็นด้วย ชอบแล้วก็อยากเป็นด้วย ชอบแล้วก็อยากเป็นด้วย
วันนี้นานาจะได้เป็นคนพิเศษเลยนะ
ฮะ
นานาจะได้เป็นคนพิเศษเลยเนี่ยให้นั่งรถ ซุปเปอร์คาร์เลย
ทำไมต้องอายเป็นคนพิเศษด้วย
ไม่ก็คนดูเขา บอกมาเยอะไง แล้วถ้าแบบอย่างอาหารหรูๆอะไรเงี้ยนานาชอบไหมเรือยอชต์หรูๆอะไรเงี้ยชอบไหม
ไม่รู้ไม่เคยไป
อ่ะก็เดี๋ยวเราลองดูนะครับไอคอนสยามเคยไปยัง
ยังก็เพิ่งเคยมาไทยครั้งแรกแต่เคยไปอะไรล่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปไอคอนสยามครับเป็นห้างที่หรูมากแล้วก็อยู่ริมแม่น้ำ เนี่ย
Got it all figured out.
ใกล้ถึงไอคอนสยามแล้วนะถึงเร็วไหม
อืม
ก็รถมันเร็วอะครับน้อง
เร็วมากเลย
ๆอันไหนๆก็จะเข้าห้างแล้วเปิดประทุนเลยดีกว่าให้ทุกคนได้มอง
ไม่ไม่เอา
เอา ไหนๆไหนๆก็มาทั้งทีแล้ว
พวกอันนี้น่า โอ้
มาเที่ยวไทยนะทีนี้นานาได้เที่ยวแบบพิเศษพิเศษเลยนะ
พิเศษมากๆพิเศษตั้งแต่เอารถหรูมารับแล้ว
เราชอบไหม
มันนิดนึงอ่ะ ชอบแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบว่าว้าวอย่างเงี้ย
หมายถึงชอบรถหรู หมายถึงชอบรถหรู
ไม่ ชอบกระบะซิ่ง
ปกติชอบเที่ยวอะไรอย่างงี้ไหมห้างๆอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นที่ลาวก็ดูแค่หนังกับกินข้าวแค่นั้น
อ๋อ
ตอนนี้อึดอัดกับส้มตัวเองมากมันหลวมอ่ะเดินไปแล้วก็หลวมลงหลวมลง
ทำไม เหรอ
ก็คือมันหุ่นดีอ่ะ ไม่อยากจะโม้เลย
ผอมลงวะเนี่ย ตอนนี้พี่ยังหาที่เช็คอินเรือไม่ได้เลย
อ้าว
แต่พี่หาที่เช็คอินใจได้แล้วแต่พี่หาที่เช็คอินใจได้แล้วใจ แต่พี่หาที่เช็คอินใจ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  กินนี่เดี๋ยวก็จะเจอสิ
ดีใจด้วยนะ
นี่นะ อันนี้มากระลองแต่เนี้ยมากับเธออันเนี้ยมากระลองแต่เนี้ยมากับเธอ
ฮะ กิมมี่เดอะโซลิโกเดีย อะไรวะ
นานากินเจไหม
ไม่
เดี๋ยวนานากินใจนะ
กิมมี่เนโตถ้าวันนี้เหมือนคลิปจีบสาวเลย
ใส่รองเท้าแตะขึ้นเรือใช่ไหม
ได้ค่ะไม่ซีเรียส
รองเท้ากับชุดนี่คือคนละอย่างเลยนะ
โอเค
นานา กินขาหมูไหม
เหรอ กินดิพี่หิว
ขาหมูเป็นของหวานนะ ขาหมู เนี่ยร้านเนี้ย ร้านเนี้ยขาหมู นานา ตรงนี้มีโรงหนังด้วยนะเนี่ยดูหนังไหม เข้าโรงหนังอ่ะเขาให้เก็บโทรศัพท์ด้วยนะ
ทำไมเหรอ
เพราะว่าเข้าโรงหนังอ่ะงดรับโทรศัพท์ แต่ถ้าเข้าใจเธอปั๊บงดรับคนอื่นเลยนะ กินนี่นะโตจินจอจิตาจิตตาจิ
อะไรวะ
พี่อ้วนไหม
อ้วนมาก
ใต้คางยังมีเหนียง แต่พื้นที่ข้างเคียงไม่มีใครนะ
มันเกี่ยวอะไรกับอ้วน
สวยไหมเนี่ย มีแต่ช็อปทุกอย่างเลยมีช็อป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 
สวยมาก
แล้วนานาชอบของแบรนด์ไหม
ๆที่ใช้อยู่ก็ไม่ใช่แบรนด์นะ
เหรอ
มีแต่ อันนี้แหละแบรนด์อันนี้แหละแบรนด์
อะไรแบรนด์
อะไร
ทำไมไม่ใช่ใช้ของแบรนด์
ใช้ไปมันได้อะไรเหรอเปลืองตังค์เอาตังค์ไปไปทำสิ่งอื่นได้มากกว่า
แต่เนี้ยทองแท้หมดเลย เห็นเรือนั้นไหม
ไหนโอ
เรือที่เราจะนั่งอ่ะใหญ่กว่านั้นอีก
้ แค่นั้นมันก็ใหญ่แล้วนะแพงน่าดูเลย
เราจะกินข้าวบนเรือนั้นแหละ ชอบไหม
แค่นี้ก็ได้นะมั้ง จะเอาแพงอะไรมากมายอ่ะ
เรือออกแล้วนะ
แล้วหนูล่ะ
หนูอะไร
ออกจากใจดำยังไง
ไอ้อันดากาโซจาเจ้า
อะไรอะไร มาม่าขอไปเรือลำนั้นได้ไหมอ่ะ
ชอบสายแดน
เออ หนุกดี อะไร
ใกล้วันเกิดนานาแล้วนี่
อันนี้ล่วงหน้าเหรอ สุขสันต์วันเกิดนะคะ อะไรวะ
เต้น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 
ทำไมไม่บอกอ่ะ มีป้ายด้วย
Once again, ladies and gentlemen,
ขอบคุณค่ะ ขอให้ผู้ติดตามเยอะๆนะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ จะติดตามหนูเยอะๆนะ ให้ถึงหนึ่งล้านซับเป็นของขวัญให้หนูนะ
Happy Birthday ล่วงหน้าก่อนเพราะว่า ปีนี้อีกสามวันวันเกิดนานาแล้ว พี่ไม่ได้ไป
อืม
ก็เลยล่วงหน้าก่อนเลย Happy Birthday
ขอบคุณนะ
แบบนี้พอจะมัดใจเธอได้ไหมครับ
มาได้แค่เส้นเดียว ยังอีกเป็นพันเส้นอ่ะ
ไปชนแก้วตำจอก เรือลงแล้ว จบแล้ว อ่า สรุป <laughs> มาจบที่ร้าน บะหมี่ ข้างทางนะครับทำไมจบที่ร้านนี้อ่ะ
เอ้า ก็หิวก็อยากกินร้านแบบนี้มันสบายมากกว่า ไปกินที่เรือ มันยังไงไม่รู้อ่ะกินไม่อร่อยเลย มันต้องเก่งอ่ะ
อ่า
มันแบบไม่เป็นตัวเองเหมือนอย่างเงี้ย
ขับรถมาอย่างเฟี้ยวมากินข้างทางจบจบเลย ชอบอย่างนี้มากกว่า
อืม
โอเค เข้าใจแล้ว
ต้องลงทุนอะไรมากหรอก มันอยู่ที่ใจ
มันอยู่ที่ใจ เกินธรรมดาเดี๋ยวไป แค่นี้พอ เน้นธรรมดาไม่ต้องอะไรมาก งั้นครั้งหน้านะครับ ถ้าคนดูกดไลค์เยอะกว่าคอมเมนต์ที่จะจีบนานาแบบบ้านๆแล้วแต่งตัวเหมือนพ่อนานาเลยนะ
ถ้าคนดูคอมเมนต์เยอะกว่าหนูจะโชว์ skill จีบพี่ดำ
ก็โหวตกันมานะครับ ดูดีว่าจะได้ดูคลิปวันไหน นี่นานาจะจีบพี่เลยเหรอ
คอมเมนต์หลายๆเลยโชว์ skill ให้เบิ่ง
อย่าลืมกดติดตามช่อง Two Sister Channel ด้วย
กดติดตามตรงนี้
เพจดมด้วย ไอจีดำด้วย
อู้อร่อยเลย
กินด้วย